สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหนึ่งในสามตัวละครล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะครับนั่นก็คือเจ้า คิวเก้นั่นเองนะครับก็ปีกของเขา buff นะ <laughs> มี สีแล้วกันนะสีที่มันดูมีมิติขึ้นนะครับจากเมื่อก่อนที่แบบสีขาวโง่ๆเลยเนาะ <laughs> อันนี้ตามการ์ตูนนะครับก็คาดหวังกับสตาร์ลิเตอร์คนอื่นที่ปล่อยร่างฟอร์สแอนติสให้ปีกมันทำออกมา สีสวยๆแล้วกันนะเหมือนเจ้าพี่คิวเก้คนนี้นะครับถึงจะดูแข็งๆไปนิดนึง <laughs> อ่ะไม่แซวละเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครกันนะว่าเจ้าคิวเก้จะดูดีหรือเปล่านี่เป็นเวอร์ชันแรกของเขาเลยนะครับสำหรับเจ้าคิวเก้นะครับคิวเก้เนี่ยเป็นเผ่าคิมซี่แล้วก็สตาร์ลิสเตอร์นะครับแล้วก็เป็นตัวละครรูปแบบสีม่วงนะอันนี้เวอร์ชันแรกของเขาเลยเนาะแล้วก็ เอส พี เนี่ยอยู่ที่แปดร้อยหกสิบแปดหน่วยที่เลเวลสองร้อยนะถือว่าสูงเลยนะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้สังหารอารันคานะจะตีอารันคาได้รุนแรงขึ้นเนาะในส่วนของลิงก์เป็นลิงก์ที่ดีมากเช่นกันนะครับจะเป็นลิงก์ในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นลิงก์ค่าลด cooldown ที่สูงที่สุดในเกมแล้วนะครับ มาดูในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีเนาะคิวเก้จะเป็นการโจมตีระยะประชิดหรือก็คือการโจมตีรูปแบบสีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของติดลูกกินเนาะถ้าไม่ตายทำให้ศัตรูติดลูกกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีอื่นๆมีโอกาสทำให้ศัตรูติดลูกกินได้นะครับลูกกินเนี่ยสามารถให้ศัตรูนะที่ติดลูกกินจะเจอ damage burst ครั้งแรกนะครับแล้วก็เมื่อเราที่ทำศัตรูติดลูกกินจะได้ในเรื่องของการฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับก็เหมือนดูดเลือดนั่นแหละเนาะ ในส่วนของ passive ที่คุณจะได้รับจะมีในเรื่องของลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับไม่ติดแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปตีกิวอารันคาได้สบายๆเลยนะครับยกเลิกการศัตรูศัตรูไม่สามารถกาดการโจมตีของคิวเก้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ ability อันนี้ดีมากนะทีมปาร์ตี้ตัวละครสีม่วงได้ในเรื่องของลด cooldown skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณผ่านฉากนะครับคุณคล้ายๆฟื้นฟูเลือดนะครับแค่เปลี่ยนจากฟื้นฟูเลือดในการข้ามฉากกลายเป็นฟื้นฟูลด cooldown skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวในปาร์ตี้ที่เป็นตัวละครสีม่วงนะครับความเสียหายถ้าไม่ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเลือดเต็มนะครับคิวเก้จะได้ในเรื่องของความแรงทั้งหมดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดคุณเลือดเต็มอยู่นะครับมี rampage ให้ด้วยนะก็คือยิ่งฆ่าศัตรูยิ่งเก่งขึ้นนะครับจากการ monster หนึ่งตัวได้บวก สองเปอร์เซ็นต์ สองตัว สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็นับแบบนี้เรื่อยๆจน max อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เพิ่มขอบเขตของ skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกสองเมื่อศัตรูติดลูกกินติดนานขึ้นสองวินาทีนะครับและเมื่อคิวเก้ตีใส่ตัวละครที่ติดลูกกินจะแรงขึ้นอีก สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ มี super armor ติดเอาไว้ด้วยทำให้คุณโดนตีไม่ล้มไม่ชะงัก ถือว่าเป็น ability ที่ดีมากนะ ติดเอามาไว้ก็ถือว่าดีนะ ยุคสมัยนี้เธอคุณเจออีกฝ่ายปล่อยทำให้ตาย ใส่คุณสามารถใช้ dash แล้วก็ทำให้ super armor ทำงานทำให้ไม่ถึงตายได้นะครับในบางจังหวะ แล้วก็จะมี ability สุดท้ายนะครับ เมื่อคิวเก้ทำศัตรูติดสถานะผิดปกติ ตัวของเขาเนี่ยจะได้ในเรื่องของ boost ค่า เอช พี อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ability นี้แรงมากๆนะ อารมณ์แบบอุโนฮานะสีฟ้าตัวที่แล้วเลยนะครับ ก็คือแบบเน้นแรงเลย boost เอช พี แปดสิบ ฮิตสอง มี Rampage โอ้แรงมากๆสำหรับคิวเก้นะครับ มาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับ แน่นอนสาย skill ขึ้นต้นด้วย เอส พี ตามด้วย เอฟ ซี เอส ตามด้วย เอ ที เค แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอส พี คุณจะได้ค่าพลังที่เยอะที่สุดนะ จะได้ความแรงที่สูงที่สุดนะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยในอุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะ อุปกรณ์แล้วก็ลิงก์ที่ผมแนะนำเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณไป ใส่ของที่มันบวกค่าพลังกดกดดันวิญญาณ หรือว่าความแรง skill ไปนะครับ หรือคุณจะใส่นอกเหนือไปในเรื่องของโจมตีตัวละครมุดดินเทนชินไตอะไรพวกนี้แล้วแต่เพื่อนๆจัดเลยนะครับ แต่ขอเอาออฟล่างเนี่ยเป็นบวกพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผู้เล่นใหม่มีของแบบผมไม่เป๊ะหรอกคุณก็จัดของตามที่แบบคุณมีนะครับ แล้วก็เอาออฟล่างเป็นบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าให้มันลบค่า เอช พี คุณก็พอนะ ในส่วนของลิงก์ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับลิงก์ที่ผมแนะนำก็เหมือนเดิมครับขึ้นต้นด้วยพวกลด cooldown เป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของลิงก์ที่มันได้ในเรื่องของสองออฟนะครับจะเป็นในเรื่องของความแรงต่างๆเพิ่มขึ้นลด cooldown อะไรพวกนี้ผมแนะนำนะแล้วก็มาดูในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำนะครับก็ basic เลยเฉพาะเลือดเต็มเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดค่าป้องกันอันนี้ผมมองว่าใช้งานได้ดีมากๆนะคือสามารถไปใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากใช้ตามนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเพื่อนๆมองว่าเอ้ยมัน dash ไม่ค่อย smooth เพื่อนๆจะไปใส่ dash ไกลเพิ่มเพิ่มระยะไกลอะไรพวกนี้แล้วแต่เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยเนาะ มาดูในส่วนของ gameplay นะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติเนาะ ตีสี่ครั้งนะครับโจมตีปกติปุ๊บปุ๊บก็ไม่ได้ดูดีอะไรมากนะในรูปแบบ skill ก็เฉยๆนะปกติเลยนะครับในส่วนของ skill หนึ่ง ยิงไปข้างหน้านะสำหรับ skill หนึ่ง skill หนึ่งนี่ไกลด้วยนะทุกคนเดี๋ยวดูใหม่ skill หนึ่งบับ เห็นไหม <laughs> แอนิเมชันนะมันเหมือนไม่ไกลเว้ยแต่จริงๆโคตรไกลเลยนะครับเป็น skill ยิงไปข้างหน้าแบบไกลๆนะส่วน skill สองระเบิดแล้วก็ติดตามนะครับเป็นการรวบแบบติดตามอันนี้ถือว่าเป็น skill ที่ผมชื่นชอบมากนะผมรู้สึกว่า skill นี้ดีมากๆนะครับในส่วนของ skill สามทั้งจอนะครับอ่าผมชอบเอฟเฟกต์ skill สามนะมันดูตามตรงต้นฉบับการ์ตูนดีนะครับ skill หนึ่งใหม่ยิงไปข้างหน้าอ่าเห็นนะ เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับ skill สองในเรื่องของ gameplay พูดง่ายๆมันคือปู่แดงสงครามเลือดพันปีครับเหมือนกันเป๊ะ <laughs> เออเหมือนกันเป๊ะนะทุกคนแค่เจ้าคิวเก้นี้เรื่องของความแรงคือสุดยอดนะแรงกว่านะติด Rampage คือแบบโคตรแรงเลย นี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมมี re skill ด้วย เวลาฟื้นฟูเข้า field มันจะมีตรงภาษาอังกฤษอักษรอังกฤษตรงนี้ขึ้นอยู่นะครับ ว่าแบบได้ re cooldown skill นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณดูนะ ผมกด skill ป่ะ กด skill ป่ะ เข้าสู่ field เดี๋ยวคุณดูตรงลด cooldown skill ผมดีๆนะ เห็นไหม ได้เรื่อง re re cooldown นะ มาถึง skill สามเหลือไม่กี่วิละ ถ้าไม่ตาย ผมว่าถ้าไม่ตายดูดีสุดในบรรดาสามตัวละครละความทรงความสวยความที่แบบมันดูแบบมีมูลค่า
全弾命中。
มาดูในส่วนของดันน้ำหอมใหญ่กันบ้างนะครับ ก็เอาจริงมันไม่มีอะไรที่แบบหยุดพี่เขาได้อะนะ ถ้าเกิดเรื่องความลงความแรง monster มันจะถึกขนาดไหนเขาก็ไม่กลัวหรอก เพราะว่าตัวเขาโคตรแรงนะครับ ตัวเขาคือแรงมากนะครับ แรงสุดในบรรดาตัวละครสีม่วงณปัจจุบันแล้วนะ เออ ความสะทงความเสถียรนี่คือแบบแรงสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเขานี่คือแบบขายจุดแรงแบบโดยเฉพาะเลยนะ ability ต่างๆมันแรงมากๆ monster นี่คือแบบ เหมือนคุกกี้เลยอะ skill หนึ่งไปเนี่ยคุกกี้หมดอะ <laughs> ติด rampage คือทุกอย่างแรงมากๆ เสียเลือดก็มีในเรื่องของติด ลูกกินเพิ่มเลือดอีกนะครับ เล่นง่ายมากเจ้าคิวเก้นะครับ
さあ、その身に受けなさい。
นี่ทำไมตาย ผมชอบเอฟเฟกต์ตอนมันดูดนะ มันดูสวยๆดี
全弾命中。
ครั้งนี้เรามาลงกันในดัน raid boss มายุริปลุกพลังนะครับ ผมไม่ลงเป็นโบนัสเก็บแต้มเพราะว่าไอ้เจ้าคิวเก้เนี่ยมันตรงเงื่อนไขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย damage มันจะล้นเกินไปนะครับ มันโจมตีทีเดียวก็ตายหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาลงเป็น raid boss แทนเนาะแล้วก็ raid boss เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยนี่เป็นตาแรกของผมนะครับ แล้วก็เจ้ามายุริก่อนปลุกพลังเนี่ยผมก็ลงไปนิดเดียวเองนะครับจำ moveset บอสไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมหลบแบบมึนๆก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสำหรับคนที่ดูแล้วขัดใจด้วยนะ เพราะว่าผมจำ moveset บอสไม่ได้นะครับ นี่ อันนี้เราแค่มาโชว์ดู damage เฉยๆนะ ไม่ได้มาโชว์เทพนะครับ อ่ะอ่ะทำอะไรวะ อ๋อดูดโอ้ย แล้วไอ้ skill คิวเก้มันบัง บังมุมมองด้วย มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะอะไรวะ อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ หลบไงวะ อ๋อมันต้องอยู่แบบวงในใช่ปะแต่วงในมันก็มีสีแดงอยู่อันตรายจริงๆอ่ะแต่แต่เรามีฮิวเลือดนะแป๊บเดียวเลือดเราก็เต็มแล้ว ทำให้ตายนี่ทำให้ตายเลยลดเกาะไป ดูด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  เขามี super armor ด้วยเวลาโดนโจมตีก็เล่นง่ายขึ้นแถมยังมีบวกในเรื่องของอ่าลูกกินนะคุณโดน damage คุณก็เพิ่มเลือดได้อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยคุณหลบได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้อะไรอ่ะพลอดเหรอ เมื่อกี้ไม่อยากเชื่อสายตาพลอดเหรอ ตายซะโอเค เมื่อกี้หลบได้ไงไม่รู้ พลอด
全弾命中。この姿の正しき名はクインシー・フォルステンディヒ。
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคิวเก้นี่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แรงระดับต้นๆของเกมก็ว่าได้นะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แรงอยู่แบบระดับบนๆของเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gameplay ที่มันดูดีมากๆกับในเรื่องของ ability ที่มันแรงมากๆนะครับ ability ของเขาเนี่ยความลงความแรงคือได้ครบนะครับเบิ้ล hit skill บวกสองแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Rampage ที่บวกค่าพลังต่างๆเพิ่มขึ้นเมื่อจัดการศัตรูเพิ่มขึ้นอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ max สุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ความแรงของ skill แล้วก็ความแรงอื่นๆนะรวมไปถึงถ้าไม่ตายแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับคือโหดมากๆ boost เอช พี ส่งผล skill ถ้าไม่ตายคือตัวนี้เนี่ยใช้ความแรง skill และถ้าไม่ตายได้คุ้มเลยต่อให้มีในเรื่องของเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายก็จริงแต่ว่าความแรงถ้าไม่ตายยังคงแรงอยู่สำหรับเจ้าคิวเก้นะครับแล้วก็ gameplay ต่างๆเนี่ยส่งผลออกมาเล่นง่ายมากส่วนตัวผมชอบ gameplay แบบคิวเก้มากนะครับท่าหนึ่งปล่อยไปข้างหน้าแบบใกล้ๆท่าสองระเบิดแล้วก็รวบติดตามนะท่าสามก็ทั้งจอแล้วก็บวกกับคิวเก้เนี่ยมี ability อย่าง Super Armor ด้วยทำให้คุณรอดตายได้ง่ายเวลาคุณเจอ monster ตีคุณสามารถ dash ออกมาได้นะทำให้ damage ที่คุณได้รับอาจจะไม่ถึงตายรวมไปถึงเวลาคุณเจอทำให้ตายจากบอสแล้วคุณรีบ dash เนี่ยคุณอาจจะเจอแค่หนึ่งฮิตทำให้คุณไม่ตายและมันจะส่งผลกับในเรื่องของติดสถานะลุกกินนะครับคุณสามารถฟื้นฟูเลือดกลับมาได้ตลอดเวลาขอแค่เพียงแค่คุณไม่ตายในหนึ่งทีก็พอนะครับทำให้คิวเก้ตัวนี้เล่นได้ง่ายมากระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะขาดในเรื่องของการตีมุดดินใช่ไหมตีมุดดิน กันสถานะต่างๆตัวเขากันแค่แช่แข็งแล้วก็ในเรื่องของการตีไม่สนใจกฎนะครับเห็นหลายคนพูดเหมือนกันต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เขาไม่ได้มี ability เหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะอ่อนไม่ได้แปลว่าเขาจะกากนะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันถ้าคุณจะมองว่าเขาอ่อนก็ได้เช่นกันนะมันอยู่ที่มุมมองของคุณแล้วก็ถ้าเกิดเทียบระหว่างคิวเก้กับอิจิโกะม่วงสงครามเลือดพันปีใครเก่งกว่ากันอันนี้ตั้งแต่ตอนที่บังไคไลท์ออกมาผมเจอแทบทุกวันพี่ครับพี่ครับคิวเก้อิจิโกะใครเก่งกว่าเจอแทบทุกวันเลยทุกคน <laughs> อันนี้ผมตอบตรงๆว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะความเก่งมันแล้วแต่ความชอบของคุณเลยนะครับเพราะว่าความเก่งมันไม่ได้ขึ้นแค่ความแรงอย่างเดียวผมต้องบอกก่อนนะความเก่งเกมนี้เนี่ยใช้คำว่านิยามความเก่งของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันแล้วกันนะครับบางคนอาจจะแบบเน้นแรงนะของผมความเก่งคือความมีประโยชน์โดยรวมทุกอย่างนะครับแบบตัวนี้ออกมา drop ตัวนี้ออกมาหน้าที่ของมันหน้าที่ของมันออกมาได้เก่งขนาดไหนอันนี้คือนิยามความเก่งของผมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดวัดในเรื่องว่าใครเก่งกว่ากัน อันนี้แล้วแต่มุมมองของคุณนะครับถ้าเกิดเอาเรื่องความแรงแน่นอนคิวเก้แรงกว่าแต่ถ้าเกิดเอาโดยรวมความพิ้วไปลงได้หลายๆอย่างอิจิโกะม่วงจะลงได้หลายอย่างกว่าเพราะว่ามีไม่สนใจกฎแต่ถ้าเกิดเอามาเทียบกันลงในกฎกติกาที่เหมือนกันนะครับแล้วดันนั้นมันยากๆดันนั้นต้องใช้ความแรงคิวเก้ชนะเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดในอนาคตมีดัน Limit Breaker Quest ที่เป็นดันในเรื่องของการเก็บแต้มเบิกเนตรมานะครับแล้วโบนัสมันเป็นตัวละครสีม่วงสังหารอารันคาผมคิดว่าอันนี้นะวงเล็บนะคิดเฉยๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้จริงเพราะดันมันยังไม่เคยมานะครับ ผมคิดว่าคิวเก้อาจจะทำเวลาได้ดีกว่าอ่าคิวเก้อาจจะไม่พิวเท่าอิจิโกะแต่ว่าอิจิโกะมันจะไปติดตรงที่เจอบอสที่มันมี super armor แล้วมันก็แข็งด้วยนะครับเลือดมันอึดมากนะต้องให้ตัวละครที่แรงๆช่วยอิจิโกะมันก็แรงแล้วแต่คิวเก้มันแรงกว่าผมเลยคิดว่าถ้าเกิดไปเจอบอสตรงพวกนั้นอะคิวเก้มันจะส่งผลประโยชน์ในการผ่านได้เร็วกว่าเพราะว่าตัวเขาแรง นะครับเออผมก็เลยคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ยังไงก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าความผิวของอิจิโกะมันอาจจะได้ช่วยมากกว่าด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งอันนี้แค่ความคิดส่วนตัวเฉยๆว่าไอ้เจ้าคิวเก้มันเจ๋งกว่าตรงที่มันแรงกว่าถ้าเกิดเอาไปลงดัน Limit Breaker Quest นะไม่ใช่โดยรวมทั้งหมดนะครับยังไงก็ขึ้นอยู่กับการที่คุณใช้นะถ้าเกิดเอาไปตีกิ้วอารันคาระยะประชิด ผมเชียร์คิวเก้นะถ้าเกิดคุณจะใช้คิวเก้ตีกิวระหว่างอิจิโกะม่วงกับคิวเก้ถ้าเกิดคัมภีร์คุณของคุณเท่ากันผมเชียร์คิวเก้นะครับ คุณฟังแบบนี้คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบนี้คิวเก้มันก็เก่งกว่าแล้วล่ะพี่พูดขนาดนี้มันแรงกว่า มันไม่เสมอไปครับบางดันบางดัน monster อาจจะโดน skill คิวเก้กับอิจิโกะทีเดียวตายทั้งคู่ คุณจะใช้ใครระหว่างคิวเก้กับอิจิโกะ อิจิโกะมันพิ้วกว่าเออมันได้มันได้ smooth กว่าก็อิจิโกะมันก็ต้องผ่านเร็วกว่านะครับถึงได้บอกไงว่าความเปรียบเทียบแบบมันพูดกันยากมันมีหลากหลายดันนะถึงมันจะออกแบบมาเหมือนกันก็จริงถ้าเรื่องความแรงผมตอบได้แต่ถ้าเรื่องว่าใครเก่งกว่าโดยทั้งหมดอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความแรงก็ต้องให้คิวเก้แต่ถ้าเพื่อนๆชอบในเรื่องของการครบเครื่องไปลงอย่างอื่นได้ก็อิจิโกะนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือคิวเก้มันไม่ต้องมันสามารถไป combo กับเพื่อนๆตัวอื่นได้แต่อิจิโกะมันต้องระวังในเรื่องของศัตรูจะติดสถานพิปุติหรือเปล่าถ้าศัตรูติดสถานพิปุติอิจิโกะมันส่งผล damage ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเพราะว่าอิจิโกะมันจะอด ability ในเรื่องของ ตีศัตรูไม่ติดสถานพิปุติแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะหายไปนะครับอันนี้ก็ตามที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเอาไปใช้นะครับยังไงก็เก่งทั้งคู่ทั้งอิจิโกะทั้งคิวเกะ ในเรื่องของ gameplay ดีทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบ gameplay แบบใครมากกว่าของผมชอบคิวเก้มากกว่านะครับคนฟังมาถึงจุดนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่อวยคิวเก้เกินไปหรือเปล่าผมไม่ได้อวยนะครับตามการ์ตูนผมบอกไปแล้วว่าผมชอบอิจิโกะที่สุดเนาะแต่ในเรื่องความเก่งคิวเก้ไอ้นี้ผมต้องให้เครดิตเขาต้องยอมรับเขาว่าเขาเก่งมากจริงๆสำหรับคิวเก้แรงจริงๆประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าคิวเก้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะแล้วก็ตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสมัครสมาชิกช่อง Big T ได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะเราจะมี อ่าปล่อย end credit เป็นชื่อขอบคุณพวกท่านท้ายคลิปด้วยนะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆมีแล้วลองใช้กันหรือยังถ้าเกิดลองใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะผมขอแค่อย่างเดียวก็พอคนที่บอกว่าอิจิโกะเก่งกว่า อ่าแต่คุณคิดว่าคิวเก้เก่งกว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปแย้งให้เขาเปลี่ยนมุมมองนะครับหรือคนที่ชอบอิจิโกะมากกว่า ไปเจอคนที่อวยคิวเก้คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปว่าเขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมมองไม่จำเป็นนะครับถ้าเกิดคุณ happy กับตัวละครของคุณนั่นคือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะนั่นคือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบไปพูด แขวะให้เขาเปลี่ยนมุมมองอะไรขนาดนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนเลยนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างดีๆเนาะ